สวัสดีนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Food Festival 2023 ตึก Sunee Tower นะคะ วันนี้อยู่กับข้าแม่นางโสดซิงซิง ในงาน Food Fest 2 วันสุดท้ายนี้ค่ะ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งร้านนะที่อยากจะแนะนำกันในช่วงนี้แล้วเขาก็จะมีของรางวัลมาแจกให้ด้วย เราโพสต์ไว้แล้วในไลฟ์ของเรานี้ว่าเราจะแจกขนมของฝาก 5 รางวัล ใครที่อยากจะได้ขนมฟรีๆในวันนี้แล้วก็ดูไลฟ์สดของเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อจะเป็นสิทธิ์ในการตอบชิงคำถามตอบคำถามชิงรางวัลสับสน <laughs> ตามนี้นะแล้ววันนี้อยู่กับร้านสิรินธารขนมของฝากแสนอร่อยสีดาวอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจ้าของร้านนะคะคุณเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
เอาชื่อจริงป่ะ
ค่ะ
ชื่อจริงรัชดานะคะรัชดาไกยวงศ์
คุณรัชดา วันนี้มีขนมของฝากอร่อยๆมาให้เราได้เลือกกันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะจัดหนักจัดเต็ม2วันสุดท้ายนี้สำหรับขนมของฝากของเรามีอะไรบ้างคะอยากจะแนะนำให้ชาวโซเชียลได้รู้หน่อยว่ามีอะไรกินอร่อยๆบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมี
ตัวแรก
ปลาหวาน
นี่ปลาหวานอร่อยมากนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นโรตีกรอบ
โรตีกรอบจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ
แล้วก็ กล้วยอบเน
อันนี้เป็นกล้วยอบเนย
ย ฟักทองอบกรอบ
ฟักทองอบกรอบนะคะ
กล้วยเบรกแตก
นี่กล้วยเบรกแตกนะหยุดไม่ได้ขาดใจเลยทีเดียว
แล้วก็ทองม้วน
ขนมทองม้วนที่นี่มีทองขายด้วยนะคะนะคะทองม้วนสด
ค่ะ ขายไม่แพงนะคะทองที่นี่
35 บาทเอง
ค่ะ แล้วก็คองแคง
ขนมครังแครงค่ะ ตามด้วย
ด้วยนมผิง
ขนมผิงอันนี้ละลายในปากเลยนะคะขนมผิงอันนี้
ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็มีเผือก
แต่นี้เป็นเผือกทอดใช่ไหมเป็นแบบว่าเป็นเผือกเลยเป็นนันสำปะหลังค่ะตัวเนี้ย
เค็มค่ะ อันนี้เป็นเผือก
ใช้เผือกทำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นรสเค็ม
จะเป็นแห้งๆแบบนี้ อ๋อ
ค่ะ
มันกินเข้าไปมันจะมีความเค็มปลาแรมนิดนึงก็จะกลมกล่อมอร่อย
ใช่ค่ะ ใช่
ไหมคะ
แล้วก็จะมีมันม่วง
มันม่วงค่ะนี่ก็อร่อยนะมันจะหวานหวาน
ค่ะมันม่วงญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะเป็นเผือกหวาน
อันนี้เผือกหวาน
ใช
นะคะฝานบางๆกรอบๆให้ได้ทานใช่ไหมคะ
่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นปลาเส้นทาโร
ปลาเส้นนี่ไงตอนเด็กๆก็ชอบกินมากเลยปลาเส้นทาโร่เนี่ยนะคะอร่อยมาก
่ ค่ะ
แล้วก็นี้อันสุดท้ายเหลือถุงเดียวสุดท้ายเหรอคะโอ้แต่ขายดีขายดีมากเลยเป็นข้าวเกรียบปลาจากทะเลภาคใต้
ก็เหลือถุงสุดท้าย ค่ะ ปลา ค่ะปลาหลังเขียว
โอ้อันนี้หากินยาก
นะคะ
อร่อยมากนะทุกคนแล้วเหลือถุงสุดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
ถุงสุดท้าย <laughs> ทั้งร้าน <laughs> ทั้งร้านเหลือถุงสุดท้ายอ่ะดูสิอร่อยขนาดไหนต้องลองและผลิตภัณฑ์ ตัวสุดท้ายของเราอยากจะแนะนำก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะตัวนี้เป็นน้ำผึ้งเกสรจากป่าแท้ๆเลยใช่ไหมคะน้ำผึ้งป่าแท้เลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
โอ้หายากหายาก
อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงแต่เลี้ยงโดยธรรมชาติ
เนี่ยนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะส่วนมากก็จะมาจากดอกลำไย
ใช
ทางภาคเห่นืออย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเลี้ยงแบบเลี้ยงผึ้งได้ดีมากนะออกมาก็จะหวานอร่อยมากน้ำผึ้งเกสรปกติขายขวดละ
180ค่ะ
180ที่งานสุนีราคาพิเศษ
ร้อย 150
150 ต่อ 1 ขวดนะคะขวด1 ขวดใหญ่ๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
1,000 มิลลิลิตรนะคะได้เยอะมากเลยใครอยากจะได้น้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะไปดื่มเพื่อเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงสุขภาพหรือว่าเอาไปทาชโลมผิวเพื่อผิวพรรณอ่อนเยาว์นี่ก็ใช้น้ำผึ้งนี้ได้เลยนะคะสวัสดีนะและที่สำคัญนะขนมของฝากที่ร้านสิรินธารของเราที่นี่นะคะราคาแบบสไตล์โอท็อปเลยค่ะทุกถุงราคาเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
35 บาท
35 3 ถุงร้อย
3ถุงร้อยนะคะ3ถุงร้อยนะคะทุกคนค่ะนี่เป็นแบบโปรโมชั่นพิเศษให้เลยแบบสไตล์โอท็อปกันไปเลยค่ะใครที่สนใจก็สามารถแวะมาซื้อขนมอร่อยๆกรอบๆซื้อกินเองหรือซื้อเป็นของฝากก็ดีมากๆเลย
ค่ะ
เพราะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวก็คริสต์มาสเดี๋ยวก็ปีใหม่ไปก็เป็นตรุษจีนไปอีกก็เป็นสงกรานต์เนี่ยสามารถฝากได้ทุกเทศกาลเลย
ค่ะ ทุกอย่างค่ะ
ของฝากอร่อยๆยิ่งเราใส่ในบรรจุภัณฑ์ที่แบบถุงซีล
ค่ะ
อย่างดีแบบนี้นะคะกินเสร็จแล้วก็ซีลต่อได้เลย
ค่ะ
มันก็จะคงความอร่อยความกรอบไว้ได้ยาวนาน
ใช
นะเขาจะดูแลในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เป็นพิเศษ
่ ค่ะแล้วขนมเราก็ทอดมาใหม่ๆนะคะ
นะให้ คือสดใหม่ทุกวันแหละแทบจะไม่มีค้างคืนเลยเพราะว่าหมดทุกวันนะหมดทุกวันแล้วก็ทำมาใหม่ตลอดเวลานะคะมันก็เลยอร่อยเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะ
่
เอาล่ะตอนนี้พอได้เวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ร้านสิรินธารของเรานะจะแจกรางวัลเป็นขนมของฝาก5รางวัลนะคะจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ราคา35 บาทเนี้ย
ใช่ค่ะ
คละได้เลยคุณจะเอาอะไรก็ได้ถ้าคุณตอบคำถามของเราได้ถูกต้อง
ใช่
กับคำถามคำถามเดียวตอบมาให้เร็วที่สุด5ท่านแรกจะได้รับรางวัลของเราไปทันที นะคะคำถามง่ายมากคำถามง่ายมากแค่บอกชื่อขนมในร้านสิรินธารมาคนละ3ชื่อนะคะมาคนละ3ชื่อมีขนมอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
3ชื่อตอบมา5ท่านแรกแล้วถูกกติกาคือกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ของเราในตอนนี้อยู่ในเพจ Sunee Tower นะคะ รับรางวัลไปเลยตอนนี้แอดมินเราจ้องหน้าจอแล้วค่ะตอนนี้ตอบมาได้เลยนะคะตอบมาได้เลยนะคะมีใครตอบมาหรือยังคะเอ่ยมีตอบมาไหมคะแอดมินคะเช็คเลยค่ะเช็คเลยค่ะให้ตอบมาทีละคนและเช็คว่าที่ตอบถูกหรือเปล่าจะให้เจ้าของร้านเป็นคนเฉลยนะคะเป็นคนเฉลยค่ะมาดูกันเลยจ้ะมาดูกันเลยจ้ะแอดมินตอนนี้ขึ้นหน้าจอไหมตอบกันมาหรือยังคะ ตอบกันมาหรือยังคะ ยังใช่ไหมงั้นได้ขออนุญาตให้ โสดซิงซิงได้ดูด้วยค่ะ
มีคุณจินตลาตอบนะครับ
ใครคะใครคะคนแรกคนแรกคนแรกของเราคุณ Jon Snow นะคะคนแรกมาก่อนเลยค่ะกด Like กดแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะตอบว่าขนมปลาเส้นขนมผิงขนมกล้วยเบรกแตกถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณ Jon Snow รับรางวัลค่ะ แคปไว้เลยค่ะแคปไว้เลยค่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไป คนต่อไปคุณจินตรากดไลค์กดแชร์เรียบร้อยค่ะตอบว่ากล้วยทอดเผือกทอดมันม่วงทอดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ถูกต้องถูกต้องคุณจินตลาอีกหนึ่งรางวัลค่ะหนึ่งรางวัลแคปไว้เรียบร้อยนะคะคุณจินตลาค่ะคนต่อไปคุณกินต่อไป คุณปอนะอุบลคุณปอนะอุบลนะใช่ไหมคะแอดมินปอนี่เป็นคนที่3นะคะกดแชร์เรียบร้อยค่ะไม่รู้ไลค์หรือเปล่านะคะแต่กดแชร์แล้วตอนนี้มีขนมผิงมีกล้วยเบรกแตกมีเผือกทอดค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องอีกหนึ่งรางวัลค่ะอีกหนึ่งรางวัลค่ะคุณปอนะอุบลนะคุณปอนะอุบลนะคะแคปแล้วเรียบร้อยค่ะท่านต่อไปค่ะกด Like กดแชร์แล้วนะคะคุณวีรยาคุณวีรยากดแชร์แล้วเรียบร้อยค่ะมีขนมปลาเส้นขนมผิงกล้วยทอด
ค่ะ
มีถูกต้องค่ะคุณวีรยาค่ะเป็นคนที่4ใช่ไหม คนสุดท้ายค่ะคนสุดท้าย มีคนตอบถูกแต่ไม่ได้แชร์นะผิดกติกานะคะถือว่าสละสิทธิ์นะคะถ้าคุณไม่แชร์ผิดกติกานะคะคนต่อไปค่ะคนที่5นะคะ คุณ นภัสสรใช่ไหมคุณนภัสสรกดแชร์เรียบร้อยค่ะกดแชร์เรียบร้อยมีขนมผิงกล้วยเบรกแตกแล้วก็ปลาเส้นค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะรับรางวัล ครบไหมคะ5ท่านครบแล้วเรียบร้อยนะคะแสดงความยินดีกับ5ท่านนี้ด้วยนะคะสามารถไปรับคูปองที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1และเอาคูปองมาแลกรางวัลที่ร้านสิรินธารได้เลยส่วนท่านอื่นๆ
ค่ะ
ตอบเยอะมากแต่ว่าไม่ทัน
<laughs> ท่านอื่นๆไม่เป็นไรรอโอกาสต่อไปนะคะเราจะมีเกมให้ได้เล่นอีกหลากหลายที่เพจ Sunee Tower ของเรานะคะก็มาร่วมเล่นสนุกกันได้บางท่านก็ตอบเยอะมากแต่ไม่ได้แชร์อย่างเงี้ยก็ผิดกติกาก็อดเลยบางท่านก็ตอบเยอะมากแต่ตอบช้าเน็ตมันช้าอย่างเงี้ยก็ขึ้นไม่ทันเขานะคะ <laughs> ก็พลาดรางวัลของเราไปก็รอเล่นเกมอื่นๆของงานเราได้ยังมีอีกเยอะเลยนะแจกตั๋วหนังเลยนะยังมีแจกตั๋วหนังอยู่นะเข้าไปดูในเพจซุนีได้ปักหมุดไว้แล้วนะคะตอนนี้ขอบคุณร้านสิรินธารด้วยนะคะ
ค่ะ
มีขนมของฝากอร่อยๆมาให้เลือกกันหลากหลายเลยค่ะที่ได้รับรางวัลก็มารับขนมไปชิมกันชิวๆอร่อยถูกใจซื้อกลับไปกินที่บ้านอีกหลายหลายถุงเลยนะคะวันนี้หมดเวลาและสำหรับ Live ของเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ